สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับวันนี้มาอยู่กับคุณจ๊อบ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่จ๊อบแนะนำตัวเองหน่อยละกัน
ครับผมก็ชื่อจ๊อบจิรพัฒน์นะครับ ก็ชอบแต่งตัวแนว sartorial workwear บ้าง แล้วก็ใส่สูทบ้างเป็นบางวันนะครับ
เป็นบางวันด้วย
เป็นบางวัน
มาดูก่อนว่าแจ็คเก็ตตัวนี้ของ
เป็น short jacket ของ Bryson นะครับตอนนี้
แล้วก็เสื้อข้างในก็เป็นของไบเซนเหมือนกัน
ใช่ครับเป็น Western เป็น Westerner ตัวนี้
โอเคก่อนหน้าที่จะเข้ามาเรื่องแต่งตัวใดๆนะปัจจุบันดีกว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะมี curve learning curve ของตัวเอง
ใช่
ก่อนหน้าจะเข้ามาแต่งตัวแนวนี้เคยแต่งตัวแนวอื่นมาก่อนไหม
แฟชั่นผมเริ่มมาจากชอบรองเท้าก่อน น่าจะย้อนไปปีสัก 2015 ช่วง NMD เริ่มออกใหม่ๆ
ช่วงซอมบี้
ช่วงซอมบี้ ช่วงแบบมี zebra ตัวอะไรที่แบบดังๆเข้ามาผมก็เออ มันน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็เริ่มซื้อคู่แรกตอนนั้นอยู่ฮอกไกโดที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็เริ่มซื้อแล้วก็เจอหลายๆร้านอย่างคานิวาลที่ไทยอะไรเงี้ยก็
ครับ
เริ่มเก็บมาเรื่อยๆครับ แล้วก็หลังจากนั้นเหมือน sneaker มันก็อยู่แบบใน streetwear เนาะ ผมว่าคนที่ชอบแต่งตัวแนว street ก็อาจจะแบบต้องมี sneaker ดีๆ คู่หนึ่งอะไรที่ไฮๆช่วงนั้นก็ใส่เยอะพอสมควร
แล้วมีคู่ที่โปรดที่สุดในบ้านมะแบบว่านี่คือได้มาแล้วแบบดีใจที่สุดเลยตอนได้มาอะไรเงี้ย
จริงๆ ผมเป็นคนที่ไม่ซื้อใครทุกตัวแต่จะเป็นคนชอบแบบที่ทำกับร้านรองเท้าที่มันพิเศษอะไรเงี้ยช่วงนั้นสนใจเทคโนโลยีตอนนั้นอยู่ที่ญี่ปุ่นครับไปร้าน
โอเค
Sneaker and Stuff เปิดใหม่ๆเลย แล้วเขาก็มีเป็น Adidas 4D ที่มีเฉพาะที่ร้านไม่กี่สาขาทั่วโลก แล้วพอดีได้มาคู่หนึ่งก็ดีใจเหมือนกันคู่นั้น ใช่
Adidas 4D ก็คือตัวที่เขาพิมพ์ออกมานะครับเป็นสีเขียวๆหน่อย
ใช่ ใช่สีเขียวๆพิมพ์ใช้เครื่องพิมพ์ แล้วก็ตัวนั้นผลิตที่เยอรมัน
ตัวนั้นหายากมากนะคือตอนนี้ prototype ตัวนั้นก็คือแบบยิ่งราคาแพงมากๆยังขายไปยัง
ตัวนั้นไม่ขายผมขายรองเท้าที่ใส่น้อยมาก ก็ยังเป็น sneaker wall อยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
เอ้ยสุดยอดอ่ะแล้วอะไรที่เป็นตัว trigger ครับคือถ้าเกิดคนชอบ sneaker มันจะมีอยู่ 2 way เนาะ
ครับ อือฮึ
ไม่ชอบ continue ต่อจนถึงตอนนี้ก็จะเริ่มค่อยๆบิด
อือฮึ ของผมเนี่ย พอ sneaker หลังๆ ผมรู้สึกว่าเริ่มจับพวกดีไซเนอร์มากขึ้นเพราะรู้สึกว่า streetwear บางทีมันอาจจะไม่ได้ practical สำหรับทุกวันอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ามันคนทุกคนใส่อะมันดูน่าเบื่อทุกคนมีของเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
หลังๆก็เริ่มไปดูพวก Comme des Garçons อยู่ช่วงหนึ่ง ก็ใส่ Comme des Garçons Homme Plus อยู่บ่อย แล้วก็จริงๆใส่ทั้งเชิ้ต Homme Plus ใส่ Comme des Garçons Comme des Garçons ส่วนมากใส่ทุกลาย แต่ว่าก็จะแต่งตัวแบบที่มันจะอวอนการ์ดมากขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็นอกจากพวกนั้นก็ดูพวกเหมือนแบบ Beams ใส่อะไรที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แต่ว่า sneaker ก็ยังแบบยังซื้ออยู่อะไรมันก็ไปด้วยกันได้พอสมควรผมรู้สึกว่าช่วงนั้นก็เหมือนเป็นช่วงที่แบบลองดูอะไรใหม่ ๆที่ไม่ได้แบบแค่แบบเหมือนใส่เสื้อ
อืม
Bape ใส่กางเกงอะไรที่มันแบบ
อ่าใช่ใช่สไตล์
ทั่วไปอะไร
hoodie กางเกง sweatpants อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมีของที่แบบว่า
ใช่ใช่ใช่
trigger จริงๆไหมแบบว่าทำให้จำเป็นต้องเริ่มเลิกซื้อแบรนด์ที่ crafted มากขึ้น
ผมอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่ารองเท้าหนังอ่ะมันมี formality มันพอสมควร แต่ว่าอย่างโลเฟอร์ผมว่ามันใส่ในชีวิตประจำวันได้บ่อยพอสมควร มันใส่ง่าย ไม่ต้องร้อยเชือก มันไม่เหมือน
อืม
lace up อย่าง Oxford หรือ Derby อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าโลเฟอร์ใส่ได้บ่อย แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็ใส่ไปโรงเรียนทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มหาแบบเออถ้าใส่ทุกวันอะไรที่มันจะแบบทำให้เรามั่นใจ ดูดี แล้วก็ใช้ได้นาน จริง ๆ คู่แรกอาจจะยังไม่ได้เป็น maker แต่ตอนนั้นได้ Dior มา ช่วง Christian Dior น่าจะสัก 3-4 season ที่แล้วทำเป็นโลเฟอร์หน้าตาจะคล้ายๆ แบบพวก Weejuns พวก Bass & Co พวกนั้นอะไรเงี้ยใช่ช่วงนั้นก็ใส่ตัวนั้นเป็นสี
อืมอืมอืม
Navy ใส่ก็เป็นปีเหมือนกัน หลังจากนั้นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งพอดีตอนนั้นผมอะเริ่มพวกดูซีรีส์อะไรที่เกี่ยวกับพวกแบบ menswear มากขึ้นอะไรเงี้ย
Mad Men อะไรอย่างงี้
Peaky Blinders
อ๋อ Peaky Blinders โอเค
เออมันจะมีความอังกฤษอังกฤษหน่อย มีความแบบผมว่า
Three piece suit นิดนึงมี
ใช
coat on top
่ใช่ใช่ มันก็จะมีความ country หน่อย เพราะแก๊งสเตอร์สมัยก่อนคือเขาแต่งตัวแบบ มันไม่ได้เหมือนแก๊งสเตอร์ทั่วไปอ่ะ คือถ้า Peaky Blinders เหมือนเขาแบบเขาไม่ใช่แค่แก๊งสเตอร์แต่เขาเป็นคนที่เหมือนแบบเหมือนดูแลเป็นมาเฟียอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบมีgarment ที่ดูดีหน่อยแบบดีลกับคนได้อะไรเงี้ยก็เริ่มชอบจากตอนนั้น แล้วก็เพื่อนผมคนฝรั่งคนหนึ่งชื่อคุณรูดี้เขาก็ส่งร้าน Decorum มาให้ผม ตอนแรกก็งงงสไตล์อาจจะยังไม่ได้แบบเปลี่ยนมาทางนั้นซะทีเดียว ผมก็เลยแบบไปลองดูแล้วกัน อารีก็ไกลพอสมควร รถติดนะครับ แต่ว่า <laughs> ไปครั้งแรกก็เจอพี่กาย แล้วเขาก็แบบผมอยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ลองฟิตไปลองฟิตมาเป็นคู่นี้อันนี้คู่แรกที่ซื้อ Decorum 3 ปีที่แล้วเป็น
หยิบก่อน
Harvard นะครับ สี Dark Brown Shell Cordovan ครับผม
คู่นี้ มันคือคู่นี้
ใช่ใช่เป็น Dark Brown Cordovan
อันนี้คือคู่แรกที่คุณได้จาก Decorum เลย
อันนี้เป็นคู่แรกที่ได้จาก Decorum มันดีตรงที่ว่าบางคนอาจจะเคยใส่บอสตันนะครับ มันจะเป็นตัวที่ line แต่พอเป็น Harvard เนี่ยมัน unlined ใส่สบายกว่า คือความเป็นหนัง shell เนาะมันยืดหยุ่นดี structure ดี แต่ก็ยังใส่สบายอยู่ถ้าใส่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
หลังจากมีคู่นี้แล้วเราก็เลยต้องค่อยๆปรับกางเกงเสื้อ
ใช่ใช่คือกางเกงเอวสูงผมว่าหลายๆคนอ่ะช่วงแรกอาจจะแบบไม่ชินเนาะใส่กางเกงเอวประมาณกลางๆต่ำๆอะไรเงี้ย
อ่ะจริงจริง เราชินกับกางเกงยีนเอวต่ำๆสมัยก่อน
ใช่ใช่แล้วก็เลยเริ่มแบบมาดูกางเกงเอวสูงก็เป็นน่าจะ Echizenya เริ่มก่อน ตัวแรกสีเขียว olive cotton
อืม cotton
ใช่ก็ใส่ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าช่วงแรกใส่ไปก็ยังใส่เดิมๆบ้างอยู่อะไรก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สไตล์ที่เราแบบใส่ได้ทุกวันอะไรอย่างงี้มั้ง
อืม
นอกจาก Decorum ผมรู้จักอีกร้านหนึ่งชื่อ Gentle Ram ก็ไม่ได้ไกลจากแถวนี้เนาะ
ก็คือ Rams ก็คืออยู่ทองหล่อพี่แบงค์
เยอะ พี่แบงค์กับพี่กอล์ฟก็ตัดมา 3 ปี 4 ปีละก็ตัดมาเยอะมากเหมือนกันแต่ก่อน ตัวแรกผมเป็น single breasted peak lapel สี brown เป็น herringbone
เริ่มต้นมาก็ peak lapel แล้วอ่ะ
ใช่ผมก็อยากลองแบบ house style เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรแบบ
อ่าอ่าอ่า
sartorial ของสำหรับเรามันคืออะไร ก็รู้สึกแบบสีน้ำตาลมันเป็นสีที่อยู่ระหว่างความ formality แล้วก็มันไม่ได้ navy ก็เหมือนดูแบบเป็นแบบ
มีความ country นิดนึง
ใช่ใช่สีเทาก็เหมือน business meeting ไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าจริงจริงจริง
สีน้ำตาลมันรู้สึกแบบใส่ได้กับหลายอย่าง
ก็คือนี้เหมือนตัดสูตรตัวแรกแต่จริงๆเป็นสูตรตัวที่สาม <laughs> สีน้ำตาลมีคนแนะนำว่าคนจะต้องเป็นตัวที่สามมันถึงน้ำเงินเทาค่อยน้ำตาล
ใช่ ใช่
นี่เริ่มน้ำตาลเลยครับและหลังจากนั้นมีซื้ออะไรที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันใช่เราแล้วมันใช่ทางจริง
เริ่มเป็นแบรนด์ดีกว่า คืออย่าง Decorum ที่ผมชอบคือผมรู้สึกว่าของที่ใส่ผมรู้สึกว่ามันเขา curate มาแล้วว่าเออมันดีแล้วพี่กายพี่บอลอะไรเงี้ยแล้วก็ staff ในร้านก็ใส่เองอยู่แล้ว ผมก็เลยซื้อเเรื่อยๆ ก็ผมว่ารองเท้าที่ใส่สบายสุดใส่ CJ บ่อยที่สุด เสื้อผ้าบางตัวอะไรเงี้ยผมก็จะไปตัดมากกว่าเชิ้ตบางทีมันอาจจะต้องแบบ proportion เพราะบางตัวคออาจจะแบบหรือแขนอะไรเงี้ยก็จะต้องไปปรับ
อืม ฟิตยากหน่อย อืม ก็คือวันที่ get into it ก็คือเริ่มสั่งตัดมากขึ้นและเริ่มสนใจแบรนด์มากขึ้น
ใช่คือผมรู้สึกว่าคือผมไม่ได้ตัดสูทเพื่อไปงานแต่ตัดสูทเพื่อปรับเข้ากับ wardrobe ที่เราใส่ในทุกๆวันมากกว่า
ว้าวเฮ้ยคำพูดดีว่ะ นี่เรียบเรียงมาก่อนถามมาวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เลย
<laughs> ผมเคยเห็นคุณทำงานให้ที่นี่ด้วยช่วงหนึ่ง
อ๋อใช่ครับช่วงนั้นก็มา intern
เหมือนเป็นคน curated แบรนด์บางแบรนด์แนะนำให้เขาอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
จริงๆอันนั้นก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่พอดีว่าเหมือนตอนนั้นที่ร้านยังขาด outerwear แบบพวกกันน้ำอะไรเงี้ยได้หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยพอดีผมเป็นลูกค้า
อืม
private ไว้อยู่แล้วช่วงนั้นบินกลับมาที่ไทยพอดีเหมือนพี่กายก็บอกว่าเออพอดีสนใจแบบ private ไว้อะไรเงี้ยคือผมก็ใส่เองด้วยแทบทุกวันตัวโมเดล Harrington นะครับเป็นสี navy แล้วก็ผมรู้สึกว่าฟิตดีดีกว่าหลายๆแบรนด์เพราะว่ามันไม่มีตัว ribs ตรงเนี้ยแล้วก็กันฝนได้ดีผ้า Ventile มันก็กันฝนกันน้ำได้ดีพอสมควรทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันใส่ดีอะไรเงี้ยเหมือนพี่กายก็มาถามช่วงนั้นเริ่มตัด MTO กับทาง Private White อยู่แล้วผมก็เลยแบบเดี๋ยวผมลองถามให้แล้วกันเพราะคือเหมือนเคยติดต่อไปเขาไม่ได้ตอบคุยกับคุณเจมส์เอเดนเป็นเจ้าของเป็น co-founder ของ Private White ก็คุยกันว่าอะไรอาจจะลองมาขายที่ Decorum ดูก็เป็น Harrington แล้วก็เป็นตัว
อืม
Linen ที่ทำกับ Permanent Style ตัวนั้น
อืมคุณไซมอนคอมตัน
ใช่ตัวนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเห็นprivate white ที่นี่นะครับผู้ชายคนที่เอาเข้ามาคือคนนี้นะครับ ครับ
ครับ
<laughs> หลังจากนั้นก็คือไปเรียนต่อใช่ไหมที่อังกฤษ
ใช่ใช่ ที่อังกฤษครับผม
เชื่อมั่นว่าอังกฤษเนี่ยก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าเยอะมากๆ Drake Savile Row เนี่ยโหเยอะสุดๆ
ใช่
จนไปถึงแบบพวก sneaker streetwear แม้กระทั่งพวกแบบวินเทจด้วยซ้ำ
ใช่แบบพังๆ Vivienne Westwood อะไรเงี้ยก็เริ่มที่นู่น
มีเยอะมากๆ แล้วก็มีหลากหลายมากๆให้เลือกเนาะการไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำให้เราแบบ
ใช่
shift เรื่องการสไตล์การแต่งตัว เพราะว่าอย่างที่เข้าใจกันว่าสไตล์การแต่งตัวมันเปลี่ยนตามสถานที่และบริบทของการใช้ชีวิตณ
ถูก ถูก
ที่ที่หนึ่งเนาะ
ครับผมก็ตอนนั้นก็เริ่มใส่ sartorial มาได้สักหลายเดือนพอสมควรอะไรเงี้ยแต่คือผมก็รู้สึกว่าตอนแรกๆอ่ะมันยากแหละว่าแบบทำให้เรารู้สึกชินกับแบบเผลอใส่สูทไปอย่างอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยอย่างแรกร้อนอย่างที่สองคนเขาจะคิดยังไง
เออมึงไปประชุมปะเนี่ย
เออใช่อย่าง
ไปงานแต่งงาน
ใช่แบบไปงานแต่งงานโอ้โหใส่ตั้งแต่เช้าไม่ร้อนหรือไงอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่าผมว่าความมั่นใจสำคัญนะผมว่าการที่เรารู้สึกว่าเราแต่งอะไรถ้าเรามีความสุขไม่ได้เบียดเบียนใครใส่ออกมาเถอะ
อ่าจริงจริงจริง เราไปถึงที่นู่นแล้วเปลี่ยนไหม
คือจริงๆตอนแรกอะเอาตรงๆผมใส่ spread collar แล้วก็ถ่ายชิบูมิทุกวัน
เฮ้ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ผมใส่สูทแบบแทบทุกวันเหมือนกันก็ยังใส่ตัวแรกได้อยู่แบบตัวที่เป็น herringbone สีน้ำตาลแต่ว่า
อ่าของ Rams
ใช่ก็แต่ก็มีหลายตัวมากขึ้นก็ใส่ใส่วนๆกันไปแต่ว่าในช่วงนั้นผมก็ยังแบบกลับมา avant-garde บ้างใส่ Comme des Garçons บ้างอยู่ยังรู้สึกว่าแบบไปแบบเรียนเกี่ยวกับ art อะไรเงี้ยบางทีใส่สูททุกวันคนเขาอาจจะแบบงงๆใช่
เขาแข่งกันแต่งตัวประมาณหนึ่ง
ใช่ใช่ผมก็แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าวันละสามรอบ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจนคงงงแบบแม่ง wardrobe ใหญ่ขนาดไหนวะ ช่วงปีแรกคือผมก็ยังไป Savile Row ทุก week แล้วกัน เอาง่ายๆ ทุก weekend ผมก็จะพยายามไป แล้วก็แบรนด์แรก ๆ ที่ซื้อก็น่าเป็น Drake's
อ่า
คือรู้สึกว่ามันมีความ sartorial แต่ก็มีความ casual อยู่ในตัว
มีความคิดเล่นนิดนึงอยู่
มีความขี้เล่น
ในตัว wardrobe ของเขา
ใช่ ผมก็เริ่มซื้อ Drake's มาตั้งแต่ไปแรก ๆ เลยก็ใส่ Drake's มาหลาย season พอสมควรครับ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ใส่ยาก แล้วก็ใส่กับ sartorial ง่าย
แล้วหลังจากนั้นค่อยๆลามไป ALD และ
ใช่ แต่คืออันนั้นก็คือรอสักพักนะ ก็ผมรู้สึกว่าพอใส่ sartorial เยอะๆ ผมต้องใส่สูททุกวัน
เพราะมันไม่มีอะไรมาแบบ match กันมันให้มันเหมาะสมที่สุดถ้าเกิดไม่ใช่สูท
จริง คือถ้าเริ่มใส่แรกๆ ผมว่าสูทอะใส่ง่าย separate อาจจะยังรู้สึกว่าแบบความมั่นใจของคนบางคนรู้สึกแบบ separate มันยากนะ
อืม
เพราะว่า match สีอะไรเงี้ยเรื่องของไหมแบบ
เรื่อง match สีเรื่องใหญ่
ใส่ออกไปสี tie ยังไง pocket square ยังไงรองเท้าสีนี้ถุงเท้านึกออกไหมมันยากผมรู้สึกว่าเริ่มจากการใส่สูททำให้เราแบบชินกับสีมากขึ้นก่อน หลังจากนั้นก็เริ่มแบบใส่อย่างอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ผมใส่สูทแล้วผมรู้สึกมั่นใจคือรู้สึกว่าแบบเป็นเหมือนเกราะป้องกันเราอะแม่ง give confidence แบบคือมันช่วยทำให้เรารู้สึกแบบเรามั่นใจขึ้นเวลาเราไปสถานที่ แล้วเราได้การ treat ที่ดีขึ้นด้วย
อ่าจากสังคมรอบข้างเรา
ใช่ คือไม่ได้อะไรนะ แต่คือผมรู้สึกว่ามันทำให้เรา respect คน respect สถานที่ โดยเฉพาะที่ประเทศอังกฤษพอสมควร
อืม ก็คือ manner แหละอย่างหนึ่งที่เรามอบให้กับสถานที่นั้นๆ
ใช่ ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นสไตล์คำพูดนะคนปัจจุบันเขาจะเรียกว่าเนี่ยคือสไตล์ของ old money นะ
ก็ถูก แล้วก็เริ่มมาพูดถึงว่า quiet luxury quiet fashion อะไรเงี้ย
เออ
แต่ผมรู้สึกว่าคือ if you know you know
Yeah, if you know you know, yeah. หลังจากนั้นก็คือไป
<laughs>
ALD เริ่มมา casual มากขึ้น
เฮ้ยจริงๆก่อน ALD อ่ะผมหาแบรนด์ที่ยัง sartorial พอสมควรอะไรเงี้ยแต่คือสูทแรมก็ยังตัดอยู่ALD อ่ะผมรู้สึกว่ามันถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือน New Ralph อ่ะคนจะบอกว่าเป็น New Ralph Lauren คือช่วงนั้นก็เริ่มเปิดร้านที่อังกฤษพอดี เหมือน Ralph แต่สีเขียว Ralph สีน้ำเงิน
เออเหมือนเลยมันมีรถคันหนึงจอดอยู่ข้างใน
ใช่ใช่มีรถ มีแบบบาสเกตบอล มีอะไร ก็เริ่มหยิบ ALD มา match กับ Sartorial มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็บาง piece อ่ะเขาทำให้เหมือน Ralph ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ Ralph มันก็ Sartorial มันแบบ menswear อยู่แล้วอะเนาะก็เลยทำให้รู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นในการบางทีหยิบชิ้นที่
อืม
casual มาใส่กับชิ้นที่มันดู formal ผมว่ามันเราต้อง find balance เวลาเราแต่งตัว อะไรที่มันเข้ากับเรา
ก็คือสเปซทูรามากขึ้น
ใช่ครับ
แต่ว่าเสื้อผ้าทั้งหมดก็จะเป็นแบบอังกฤษอเมริกันซะส่วนใหญ่
ผมไม่ชอบอิตาเลียนเท่าไหร่
เฮ้ยจริงเหรอ
ส่วนตัว คือผมเป็นคนที่ either อังกฤษหรือว่าแบบมีความอเมริกัน มีความแบบ
ไอวี่ไปเลย
rugged Ivy หรือว่าแบบ Americana เลยหลังๆ เริ่มอินมากขึ้น
ขอถามหน่อยว่ามีแบรนด์ที่ชอบที่สุดณตอนนี้ไหม
ถ้าสไตล์คล้ายๆกันใส่ Double RL บ่อย
โคตร true vintage
<laughs> แล้วก็ใส่ Bryceland Bryceland ผมว่าเป็นคนที่ทำเสื้อผ้าทำให้มาดูวินเทจแต่ว่าเขาทำให้ฟิตดีดีพอสมควร นอกจากนั้นแล้วก็ น่าจะซื้อวินเทจเลย คือทริปที่เพิ่งไปนิวยอร์กมา ก็เป็นทริปที่รู้สึกว่าเออว่าจะไปเรียนต่อที่นิวยอร์กก็เลยลองไปอยู่3 week คือ
ชอบเลยแหละผมรู้คุณชอบ
3 week คือแบบนานมาก คือผมก็ไปร้าน menswear ครับทุกร้านในเมืองอยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้จักกันบ้างพอดีคือก่อนหน้าที่ผมไปอ่ะประมาณปลายปีที่แล้วก็ไปเหมือนกัน
อืม
ก็เลยแบบเออเจอแบบ Armory ไปร้านแบบ J Muser อะไรครับ ก็มีหลายร้านที่ผมรู้สึกว่า curate product ได้ดีพอสมควร เริ่มไปดูแล้วก็หาร้าน vintage มากขึ้นไป Williamsburg ไป Sean Crowley 10 Feet Single Stella Dallas อะไรเงี้ย
อืมอื มอืมมีของดีเต็มเลย
ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องหานะ
อ่าจริงบางร้านนี่คือแบบเสียบรองเท้าไว้ตามจุดต่างๆเต็มไปหมด
มันไม่ได้ จริงจริงจริง
เริ่มเปลี่ยนสไตล์มากขึ้นหลังจากนั้นไหม
ช่วง2-3ปีเนี้ยผมก็ยังใส่สูทบ้าง แต่น้อยลงมากๆ แต่ถามว่าก็ตัดบ้างอะไรเงี้ยแต่คือจะหาอะไรที่มัน casual มากขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะแต่ก่อนตัดเป็น jet pocket อาจจะมาเป็น patch pocket ผมอาจจะใส่
Patch Pocket
belt ไว้ข้างหลัง หรือว่าทำกระดุมให้มันแบบน่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้อิงกับใครขนาดนั้นแต่เราอิงว่าเราชอบอะไรใส่อะไร เรามั่นใจก็ดู reference บ้างแต่ว่าเอาที่ชอบดีกว่า
ก็แปลว่า learning curve มาถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในการซื้อของแต่งตัวแล้วอย่างนี้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงดีกว่าว่า
ใช่
ถ้าเกิดคนอยากจะค้นหาสไตล์ดีกว่า คือ learning curve ของคุณจ๊อบค่อนข้างเยอะคือมาตั้งแต่แบบสไตล์หนึ่งโดดไปอีกสไตล์หนึ่งแล้วค่อยๆซึมซับจากเมืองนอกด้วยซึ่งมีแบรนด์ให้ดูเยอะมากๆ
ครับ ใช่ ครับผม
แนะนำยังไงดีพี่
จริงๆผมรู้สึกว่าแต่งตัวให้มั่นใจแล้วเป็นตัวเองผมว่าลองดูหลายๆสไตล์แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องหาอะไรที่มันดีหรือแพงที่สุดแต่ว่าลองหาของมือสองหรือว่าสไตล์ที่ชอบแต่งให้ชินแต่งให้ชอบแล้วก็ค่อย
อืม
settle down กับมันเดี๋ยวผมว่า investment อ่ะมันจะเยอะถ้าเราเหมือนซื้อของเดิมๆไปเรื่อยๆแต่ว่าซื้ออะไรที่ได้ใส่ถ้าไม่ได้ใส่ก็ไม่ต้องซื้อดีกว่า
ถ้าแนะนำในอีกมุมหนึ่งก็คือลองซื้อมาลองใส่ด้วยของมือสองก่อน
ใช่ใช่
ก็เป็นการ invest ที่คุ้มค่า
ใช่ผมว่า
เราจะได้รู้ก่อนว่าเราชอบหรือเปล่า
ถูกครับถูก
ก็ใครอยากสนใจดูสไตล์พี่จ๊อบจริงๆ พี่จ๊อบเคยลงในกลุ่มด้วย
ลงเรื่อยๆ
เป็นการไปนั่งตัดกางเกง bespoke ของ Levi's คือแบบโหแม่งคนอะไรไปตัด bespoke Levi's
จะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับแต่ว่ารอแบบ4-5 เดือนนานจริง
กับกางเกงหนึ่งตัว แต่มันน่าจะเจ๋งมากเพราะว่าเลือกได้ทั้งผ้า detail และ fitting เป็นของเรา
ๆใช่ แล้วก็ tailor มาจาก Savile Row ด้วย
กางเกง tailor made
tailor made ครับ
ถ้าอยากจะตามคุณจ๊อบครับ เดี๋ยวผมขึ้น IG ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวไปตามคุณจ๊อบได้ คุณจ๊อบ taste ดีมาก
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณจ๊อบครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวไว้น่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้
ครับ เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
ตอนผม10 ขวบอ่ะ
ชีโต๊ด
ผมยังเล่นชีโต๊ดเอาโปเกมอนเอาปิกาจูอยู่เลย
16คุณทำอะไร
ผมทำอะไรวะแปะแข็งอยู่มั้ง
แป๊ก 10 ขวบเขาไปขายของแล้วนะครับคุณเขาต่อคิว NMD แล้วนะครับ
แต่คือตอนนั้นแบบตอนนั้นอยู่ฮอกไกโดเว้ยคือหายากมากเพราะแบบขายหมดทุกที่ผมไปเจอแบบร้าน Adidas เล็กๆเว้ยในซัปโปโรอะแล้วก็ได้เป็น NMD ตัวแบบ Duck Camo มาคู่แรกแต่ก่อนก็เรื่อยๆเดี๋ยว
10 ขวบคุณทำอะไรอยู่ครับ
ปั่นแปะอยู่ครับ ปั่นแปะ
ปั่นแปะว่ะ
แต่ก่อนก็เก็บมาเยอะเหมือนกัน
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
ใช่
เขาของคืนด้วยไง
ไม่อะ
อ้าวเหรอเฮ้ยสวย
เอ้า ใส่คู่กัน
เฮ้ยไม่รู้อะเนี่ย
คุณ นู่นดูซื้อ
เดี๋ยวดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่พี่ดูนู่นพี่ดูนี่เขาอัดไว้หมดแล้ว
นี่
กางเกงของอะไรนะครับ
ไอกิสัญญาโวไทยพี่